มาก่อน แล้ววันนี้เนี่ยเขาจะมาบอกว่าเขาเริ่มมีความสุขมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นจากอะไรไปฟังกันครับ สองสามปีก่อนไปตรวจมีน้ำตาลสูงหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับผม
นะครับพฤติกรรมตัวเองเป็นยังไงฮะทานมีมีกรรมพันธุ์ไหมฮะ
ก็ต้องเรียนนิดนึงว่ากรรมพันธุ์ครับเพราะที่บ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม่ก็ดีเป็นน้าก็ดีครับก็ส่วนมากจะเป็นเบาหวานทั้งหมด
ทางบ้านมีกรรมพันธุ์เบาหวานนะฮะตัวเองไปตรวจเมื่อ
ครับผม ครับผม
สองสาม ปีที่แล้วมีหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับก็ไปเช็คตอนแรกเช็คประจำปีตรวจสุขภาพมันตีไปเจออยู่หนึ่งร้อยสี่สิบก็รักษาบ้างไม่รักษาบ้างไปตรวจบ้างขึ้นหนึ่งร้อยหกบ้างหนึ่งร้อยเจ็ดบ้างนะครับซึ่งรักษาอยู่ประมาณสองปีเศษ
อืม อืม มีอาการอย่างอื่นอีกไหมฮะเช่น
ก็จะมีอาการแทรกซ้อนอยู่บ้างครับก็คือโรควูบ
มีวูบด้วย
ครับมีการวูบวาบนะครับส่วนเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวก็คือจะฉี่บ่อย
อืม ปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะบ่อย
อ่าฮะมีอย่างอื่นอีกไหมฮะพฤติกรรม
ครับ ก็ส่วนมากที่หลักๆก็มีมีมีอยู่เรื่องของของการวูบวาบนะถ้าทานข้าวไม่เป็นเวลา
อืม
หรือ ถึงเวลาแล้วไม่ทานข้าวออกมาก็จะวูบวาบครับ
ครับ อันนี้อันนี้เป็นอาการที่เขาบอกว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลจะขึ้นและลงเร็วหรือเปล่าฮะอาจารย์ เกี่ยวกันไหมฮะ
คืออันนี้ทานยาหมอไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทานยาคือถ้าทานข้าวไม่เป็นเวลาใช่ไหมคะน้ำตาลในเลือดมันก็จะต่ำเพราะว่าเราทานยาลดน้ำตาลอยู่
ครับ อืมฮึ อืมฮึ
และอีกอย่างหนึ่งไม่ทราบว่าทานน้ำเยอะหรือเปล่าคะ
ครับน้ำส่วนน้ำทานเยอะอยู่ครับ
ค่ะ
ทานน้ำเยอะดื่มน้ำเยอะ
ค่ะมันก็ฉี่บ่อยค่ะ
ก็เลยทำให้ปัสสาวะบ่อย
ค่ะ
อ๋อฮะแต่ว่าวูบอย่างที่บอกว่าถ้าทานอาหารไม่ตรงตามเวลา
ค่ะเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลไปใช้ไงฮะมันก็จะวูบค่ะ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ อืมอืมฮึเสร็จแล้วเป็นอยู่สองสามปีแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ร้อยร้อยร้อยหกร้อยเจ็ด
ครับโดยประมาณนั้นครับ
ทรมานไหมรำคาญไหม
ถามว่าทรมานไหมรำคาญไหมผมว่ามันมันเกี่ยวกับค่าความเสี่ยงของร่างกายมากกว่าเพราะบางครั้งขณะที่เราใช้ขับรถอยู่บนถนนนะครับซึ่งมันออกอาการตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยบางครั้งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับตัวผมเองเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งขณะที่ขับรถอยู่บนทางด่วน
อืม อ๋อ ครับ
แล้วเจอรถติดมากๆอาการวูบวาบมันจะขึ้นมาที่เราจะช่วยอะไรตัวเองไม่ได้ยกเว้นว่าในรถของเราจะต้องมีน้ำ มีเป๊ปซี่หรือมีอะไรที่เป็นของหวานนี่จะช่วยได้ ครับแล้ว
มันวูบยังไงฮะผมอยากรู้เหมือนกันอาการ
อาการวูบเนี่ยมันเหมือนกับ
ขับรถรถติดอยู่
ครับมันจะขึ้นเหมือนกับมึนหัวเวียนหัว
เหมือนจะเวียนหัว
แล้วใจใจวิววิว
ใจสั่น
อ่าใจสั่นใจจะวิววิวนะครับอ่าครับประมาณนั้นนะ
เหมือนเห็นผู้หญิง สาวๆเดินมา
ครับก็จะตื่นเต้นจากจากเรื่องนั้นหน่อยครับเพราะว่าเพราะว่าวูบตอนนี้มันวูบกำลังจะคิดว่ารอดหรือไม่รอดมันจะเป็นอะไรต่อไปจากนี้ครับ
เออ อ๋ออ่าฮะแล้วยังไงฮะเสียการควบคุมถ้าเกิดไม่มีน้ำตาลใกล้ตัว
ใช่ครับก็ต้องเตรียมไว้ตอนแรกๆจะเป็นเรื่องนี้บ่อยมีวันหนึ่งผมผมต้อง
เออ เคยเสี่ยงขนาดนั้นเออ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับว่าเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าผม นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องก็ดีใครแนะนำก็ดีแม้กระทั่งแม่ผมตอนนี้ก็กินเกือบทุกอย่าง
ครับ อืม
นะครับมีวันหนึ่งน้องก็ ซื้อไม้กระปุกเนี่ย ฉลากสีฟ้า
อ่าฮะ
บอกว่าเป็นของฝัน นะครับเพื่อสุขภาพของพี่ชาย ถ้าดีก็ไปต่อยอดเอา
อืม
นะครับก็หลังจากนั้นมาผมก็ทานยาตัวนี้
ครับ
นะครับปัน ครับขอโทษทีฮะเป็นเป็นอ่าเป็นอาหารเสริมตัวนี้ครับ
อ่ามันไม่ใช่ยาอ่าไม่เป็นไรเอออาหารเสริมอาหารเสริม
ก็วันละสี่แคปซูลก็คือเช้าสอง
เช้าสอง
เย็นสอง
ก่อนนอนสอง
นะครับซึ่งทานไปก็ประมาณเกือบเกือบกระปุกนะเกือบหมดกระปุก
มีวินัยตอนทานไหมต่อเนื่อง
ก็วินัยตอนทานต่อเนื่องครับ
หมายถึงว่าบางคนทานเดี๋ยววันนี้ทานก็พรุ่งนี้หยุดก็ลืม
ปฏิปต่อครับปฏิปต่อครับปฏิปต่อปฏิปต่อเพราะเราเราต้องการที่ว่าอยากดูเหมือนกันว่าภูมิต้านทานมันจะดีขึ้นอย่างไรไหม
อ่านี่ทานต่อเนื่อง ครับครับ
นะครับก็ใกล้หมดกระปุกครับอาการวูบวาบก็จะไม่เกิด ก็ต้องเรียนย้อนไปนิดว่าวูบวาบไม่เกิดตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ประมาณร่วมสามเดือนแล้ว
อืม อือหือ
ครับอาการตรงนั้นหายไปก็ทำให้ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นภูมิต้านทานที่เสริมร่างกายของเราจริง นะครับซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนที่เป็นเบาหวานอยู่กำลังคิดอยู่แต่ว่าการที่ว่าจะซื้อมาทานเนี่ยมันจะจริงหรือไม่จริงจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนอาการของผมนี่ผมเห็นชัดที่สุด
อืม
แล้วก็ ที่มากที่สุดตอนนี้คืออาการวูบวาบที่มันไม่เกิด เพราะเราคนใช้สัญจรบนถนนบ่อยนะครับวันๆนึงขับรถหลายร้อยกิโล
อ๋อ ตอนก่อนที่เป็น
ครับ
มีอาการวูบเนี่ยมันความถี่มีไหม เช่นสามวันเป็นทีสองวันเป็นทีหรือหรือว่าสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลย
สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับแต่ว่าจะให้บอกว่าความถี่ความห่าง บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
ครับเวลาจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นบางครั้งอย่างที่ทางคุณหมอบอกเมื่อกี้ว่าถ้าทานข้าวไม่ตรงเวลา
ก็เป็น
นะครับช่วงเย็นมื้อเย็นจะมีปัญหามากที่สุดก็คือจะวูบวาบตอนเย็นแต่บางครั้ง
อืม อืมฮึ
มื้อกลาง
อาจารย์อาจารย์อาจารย์น่าจะอยากทราบไหมฮะว่าเป็นเบาหวานชนิดไหน
โตแล้วใช่ไหมคะ
เป็นตัวแล้วครับ
ค่ะ ก็ชนิดที่สองนั่นแหละค่ะ
ชนิดที่สอง
แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าน้ำตาล นะ
ครับ
ซึ่ง ถ้าถ้าพูดไปแล้วมันไม่ได้สูงมาก
คือสูงแต่ไม่มาก
ไม่มาก ถ้าคุมอาหารได้
ครับ
ก็ก็มันก็น่าจะ
ก็จะควบคุมได้
ควบคุมได้นะคะ
ตอนที่คุณหมอให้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 คำตอบว่าเป็นเบาหวานท่านให้ยามาด้วยไหมฮะ
มียาครับ
มียามา
ก็จะมียาทุกทุกปัจจุบันนี้ยาผมก็จะมีแต่ผมผมไม่ทานแค่นั้นเอง
อืม
นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยทานยาแล้วมันมันมีปฏิกิริยาเนี่ย มันมาอีกอย่างหนึ่งบางครั้งไม่ทานยาก็วูบ
อืม
พอทานยาเข้าไปแล้วก็อาจารย์หวิวก็จะเกิด
ครับ
ครับซึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่บ่อยครั้งผมเลยหยุดยาตัวนี้ซะก่อน
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าอาการวูบมันไม่ได้เกิดกับผมบ่อยแล้วครับ
อ่ะ ตอนตอนทานสูตรสีฟ้าทานยาควบคู่กันด้วยไหมฮะ
ช่วงแรกๆมีบ้างครับแต่ช่วงหลังไม่ได้ทานละ
ช่วงหลังไม่ได้ทานไม่ได้ทานอะไรฮะไม่ได้ทานยาหมอ
ไม่ได้ทานยาของหมอของของโรงพยาบาลครับ
ไม่ได้ทานยาคุณหมอแต่ทานบิมสีฟ้าเนี่ย ประมาณหนึ่งขวด
ครับ
ขณะนั้น
ประมาณประมาณเกือบเกือบขวดแล้วก็เลิกทานยาหมอเพราะอาการตรงนี้มันดีขึ้นแล้วนะก็เลย
เกือบเกือบขวด ก็ไม่มีอาการวูบเลย
ครับผม
แล้วล่าสุดที่ไปตรวจ
อดอดน้ำอดอาหารก็ก็คือก็คือไปตรวจไปตรวจโรคอย่างอื่นด้วยก็หรือไปเช็คไปแต่วันนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
อืม ซึ่งไม่เคยลงมาอย่างนี้
ครับก็ไม่เคยลงต่ำกว่าร้อยสี่สิบครับ
เคยไหม ไม่เคยลงต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบแต่วันนั้นไปตรวจมาเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
ครับ ครับ
ซึ่งก็ยังตอบไม่ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์ว่าเพราะว่าเวลาตรวจน้ำตาลปกติควรจะงด
คือปกติถ้าสมมุติว่าทานข้าวแล้วไปตรวจเนี่ยนะฮะ
ครับ
น้ำตาลอยู่ที่ร้อยสี่สิบก็ปกติ
ก็ถือว่าปกติอ๋อแสดงว่าอาจจะไม่มีเบาหวานภาวะเบาหวานหรือเปล่าฮะ
อือฮึ ก็อันนี้ก็ คือเป็นเนี่ยเป็นแน่ๆเพราะว่าไปตรวจเมื่ออดข้าวนี่มาร้อยสี่สิบซึ่งมันก็สูงแล้วนะคะแต่ว่าขั้นนี้เนี่ยมันอาจจะ
อ่าฮะ อืมอืม
แค่คุมอาหารก็น่าจะเอาอยู่นะคะ
ครับ อืมก็ ขณะนี้มาทานสูตรสีฟ้า ไม่ได้ทานยาคุณหมอ
ครับก็ขณะนี้ก็เริ่มเข้ากระปุกที่สี่แล้วครับ
กระปุกที่สี่แล้ว ล่าสุดที่ตรวจหนึ่งร้อยสามสิบกว่า
ครับเมื่อวันที่สามมิถุนาครับ
สามมิถุนาผมว่า
ครับทาง
ถ้าให้มั่นใจอีกทีหนึ่ง
แต่นั่งหลังทานข้าว ร้อยสามสิบกว่าหลังทานข้าว
ไปตรวจหลังทานอาหารด้วย
จริงๆไม่ควรจะถึงอืม
ถูกครับ
อีกทีหนึ่งนะ มั่นใจเลยนะงดน้ำงดอาหารแล้วตรวจเพื่อความแน่ใจ
ครับก็อีกทีครับก็ ทางหมอก็นัดวันที่สามกรกฎาคมครับ
สามเดือนหน้า
ก็ครับก็คือก็คือต้องต้องอดน้ำอดอาหารก่อนครับ
นะครับ เอาเดี๋ยวมาเล่าผลให้เราฟังอาจารย์ครับจากกรณีนี้เนี่ยคือน้ำตาลสูง
ครับ ครับ
สูตรสีฟ้าเข้าไปทำอะไรบ้าง
ครับ ในคนที่เป็นเบาหวานนะครับ
ครับ
ถ้าเราเจาะเม็ดเลือดขาวแล้วดูสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมานะฮะเราจะพบว่า
อืม
มีตัวที่สูงแน่ๆเลยที่อยู่ผมอยู่แสดงบนทีวีนี้นะครับ ที่ข้างบนจะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma
ครับ
แล้วก็ ไอ แอล สิบเจ็ด ไอ แอล สิบเจ็ด เนี่ยทั้งสามตัวจะมีสูงในผู้ป่วยเบาหวาน นะครับสาเหตุที่มีสูงแล้วทำให้เป็นเบาหวานก็เพราะว่า สารสองตัวแรกสองตัวแรกเนี่ย
ครับ
มันจะไปทำลายตับอ่อน
อืม
แล้วก็ในตับอ่อนก็มีเบต้าเซลล์อยู่ซึ่งเป็นตัวที่เซลล์ที่หลั่งอินซูลิน
ครับ
เมื่อตับอ่อนถูกโจมตีถูกทำลายเรื่อยๆ
อ่ามันก็ไม่สร้าง
เบต้าเซลล์ก็ไม่ค่อยสร้างอินซูลินเท่าไหร่
ครับ
แล้วคุณต้นพวกเราก็ทราบดีอินซูลินคือสิ่งที่นำน้ำตาลของเราเนี่ยไปใช้นะครับน้ำตาลในเลือดก็จะลดลงนะครับ
พา ครับ
เมื่อมัน สร้างมากเกินไป
อืม
มันสร้างมากเกินไปอินซูลินมันก็ หลั่งน้อยลง
ครับ
เราก็เป็นเบาหวาน
อือฮึ
นะเบาหวานประเภทนี้คือเบาหวานประเภทที่หนึ่ง
ครับ
นะครับในขณะเดียวกัน ทั้งสองตัวเนี่ย มันไปทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย
อืม
หมายความว่าแม้ว่าร่างกายของเรามีอินซูลินที่มีความสามารถพาน้ำตาลไปใช้
ครับ
ก็ตามแต่มีอาการดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้นในในภาวะของเราอาจารย์อำไพเคยบอกว่าอินซูลินไม่สามารถเอาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์แล้วป้อนป้อนน้ำตาลเข้าไปในเซลล์นะครับว่าเกิดอาการดื้อต่ออินซูลินนะครับ
อืม เข้าไปได้
ถ้าหากว่าเราลดสารสองตัวนี้ลงมานะนอกจากว่ามันจะลดการโจมตีตับอ่อน
ครับ
ลดการโจมตีเบต้าเซลล์แล้วก็จะลดอาการดื้อต่ออินซูลินด้วย
อืม
เมื่อเราลดอาการดื้อต่ออินซูลินเราก็สามารถที่จะ เอาน้ำตาลไปใช้ตามปกติเบาหวานก็จะลดลงมาเพราะฉะนั้นก็แก้ไขปัญหาเบาหวานประเภทที่สองนะครับ
ครับ อืม
ส่วนตัวที่สามคือ interleukin สิบเจ็ดเนี่ยข้อมูลของ interleukin สิบเจ็ดขณะนี้ได้รับการสนความสนใจของคนมากค่อนข้างจะมากในในโลกของภูมิคุ้มกัน ที่ทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย
ครับ
มีความรุนแรงมากขึ้น
อืม
เบาหวานก็เช่นกันก็เป็นอาการของการแพ้ภูมิตัวเองนะครับทั้งสามตัวเนี่ยไม่ดีสำหรับคนเป็นเบาหวานเพราะมันมีสูง
ครับ
เมื่อเราใช้สี่แคปซูลต่อวันคือเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูล
อืม
แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับ
ครับ
เราก็จะพบว่านะครับ ที่ผมชี้ด้วยสีแดงเนี่ยสอนลูกศรสีแดงเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยมันลดลง
อืม
ลดลงเห็นชัดเจนมากเลย
ครับ
นะครับลดลงเป็นตัวเด่นชัดด้วยนะครับ
อืม
นี่คือการใช้เพียงสี่แคปซูลต่อวัน
ครับ
เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลในสิบสี่วันในสิบสี่วันนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ อาการของที่จะทำให้เกิดเบาหวานประเภทที่หนึ่งเบาหวานประเภทที่สองมันก็ลดลงหมด
แสดงว่าจะต้องรับประทานอย่างนี้ไปเรื่อย
ทีนี้คำถามที่ดีมากคุณต้นตั้งแต่คุณเป็นด็อกเตอร์ยิ่งสอบแววของความฉลาดเลยจริงๆสอบความแววฉลาดมันตั้งแต่รู้แล้วแต่ว่า <laughs> คือคือเมื่อเราเมื่อเรา เราสามารถควบคุมน้ำตาลได้
ๆอ่าฮะ
ผมก็อยากจะแนะนำว่าใช้ลดลงนะฮะเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด
อ๋อ ลดปริมาณได้
ครับลดปริมาณได้แล้วก็แต่อย่างอย่างว่านะครับพยายามตรวจน้ำตาลอยู่เรื่อยๆที่ผมที่ผมแนะนำเช่นนี้ก็เพราะว่ามีคุณกอเดที่ปัตตานี
อืม ครับ
เขาเคยต้อง ปีนะฮะ
อืม
แล้วหยุดไม่ได้เลยแล้วใช้สองแคปซูลเช้าสองแคปซูลเย็นเนี่ยสี่เดือนเขาเลิกฉีดอินซูลินนะฮะ
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้เขาควบคุมน้ำตาลโดยใช้สามแคปซูล ต่อสัปดาห์
โอ
คือเช้าวันเว้นวันนะครับ
้ อ่าฮะ
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับน่ายินดีมาก พยายามถอยของพวกนี้มันไม่มีความจำเป็นหรอก
ครับ อืมอืม
กินตลอดชีวิตอะนะเพราะเป็นเป็นสิ่งที่แก้ไขอาการ
ครับ คือภาวะร่างกายมันสมดุลแล้วภูมิต้านทานมันสมดุลแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเติมมันเข้าไปเรื่อย
เมื่อเรา ครับเอาเป็นว่าไปสร้างร่างกายให้มีภูมิต้านทานสามารถอยู่ได้ ด้วยความสุขจนถึงอายุร้อยปีดีกว่า
ๆครับ
คือไปใช้ตัว สีสูตรสีเขียวครับ
สูตรสีเขียวแทน
นะฮะครับ
ครับเอาละครับก็กรณีน่าน่าจะได้แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวตรวจเลือดเสร็จครั้งต่อไปเรามาดูผลกันอีกทีหนึ่ง
ครับสามกรกฎาคมครับ
นะครับ ครับ
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ